ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ โอกาสในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทั้งหมด ธรรม รวมธาตุเกิดเป็น ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติปัจจัยสี่ มากขึ้นไปเรื่อยๆ มีสมบัติมาก เป็นเศรษฐีเป็นบรมเศรษฐี ต้องการรวบรวมสมบัติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นสมบัติBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวง ไม่ให้รู้ว่า มักน้อยสันโดษหมายถึงอะไร หลอกลวงให้เบื่อหน่าย จากสมบัติ ปัจจัยสี่ หลอกลวงให้เบื่อหน่าย ท่อทานธรรมBARAMIสามสิบทัศนี้ ไม่ต้องการสมบัติ ปัจจัยสี่ ไม่ต้องการ ร่างกาย ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกกิเลสยึด ให้เป็นของกิเลสโลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะ ถูกรุกจากกิเลสโลภโกรธหลง หลบหนี จากกิเลสโลภโกรธหลงไม่ได้โอกาส ในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงว่าเป็นผู้มักน้อยสันโดษ เป็นผู้บริสุทธิ์ ถูกกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่รู้ว่ามักน้อยสันโดษแปลว่าอะไร จึง ไม่ได้รวมสมบัติ ไม่ได้ขนขวาย สั่งสมสมบัติ ไม่ได้สร้างค่าราคาให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น ไม่ได้สร้างประโยชน์ ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น เป็นผู้อัตคัดขัดสน ไม่ได้ รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ขาดแคลน สมบัติปัจจัย สี่ เบื่อหน่าย ใน ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกกิเลสหลอกลวง ยึดพื้นที่ อยู่ในสภาวะหลบหนี ถูกรุกจากกิเลสโลภโกรธหลง ไม่ได้โอกาสในการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังตัวอย่าง พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ มากขึ้นไปเรื่อยๆ สร้าง กัลยาณมิตร สร้างชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคม ประเทศยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่มากขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้ สมบัติปัจจัยสี่ทั้งหมด สั่งสมรวบรวมมากขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้ที่ไม่เป็นผู้รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลส หลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้รวบรวมสมบัติปัจจัย สี่ ถูกหลอกลวงให้เบื่อหน่ายสมบัติปัจจัยสี่ หลอกลวง ให้เบื่อหน่ายท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงให้ ให้เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส หลบหนี ถูกรุกพื้นที่จากกิเลส ทำให้ เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานมากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่กว้างขวาง อึดอัดคับแคบ จากการรุกของกิเลสโลภโกรธหลง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านรวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ มีสมบัติมากขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านได้สร้าง ชุมชน สังคม ประเทศชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สั่งสมสมบัติปัจจัยสี่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ความสะดวกสบาย มีอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเพิ่มมากขึ้น รวบรวม เป็นสมบัติปัจจัยสี่ เพิ่มขึ้นตลอด ขนขวาย สั่งสม สมบัติปัจจัยสี่ เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่านมีสมบัติมาก ท่านมุ่งรวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ไม่ให้ขาดแคลน ประคับประคองตัวเอง ประคับประคองซึ่งกัน และกัน ด้วยสมบัติปัจจัยสี่ ที่รวบรวมมากขึ้นไปเรื่อยๆหล่อเลี้ยงตัวเอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ให้สะดวกสบาย ไม่ขาดแคลน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ พัฒนาปรับปรุง สมบัติปัจจัยสี่ ให้ดี ขึ้นให้มากขึ้น สั่งสมรวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านรวบรวมสมบัติ ปัจจัยสี่ สร้างชาวศิวิไล สร้างชุมชนสังคม ประเทศชาวศิวิไล รวมสมบัติปัจจัยสี่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านสร้าง ให้ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีสมบัติ ปัจจัยสี่มากๆ ให้ เป็นเศรษฐี เป็นบรมเศรษฐี มีอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่เบื่อหน่าย สมบัติปัจจัยสี่ รวบรวมเป็นประโยชน์ ให้กับทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ปรับปรุงพัฒนาสมบัติปัจจัยสี่ ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสมบัติปัจจัยสี่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆไม่เบื่อหน่าย ในการรวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ เพื่อเป็นเจ้าของ สมบัติปัจจัยสี่ทั้งหมด ไม่ถูกกิเลส โลภโกรธหลงหลอกลวงต้มตุ๋น ให้เบื่อหน่าย จากสมบัติปัจจัยสี่ ท่านอดทน รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ให้ ทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นเศรษฐี เป็นบรมเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่เบื่อหน่าย ไม่กลัวไม่กังวล ในการรวบรวมทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ ให้สะดวกสบาย ร่ำรวย เป็นเศรษฐีเป็นบรมเศรษฐี ตั้งผังสำเร็จ เป็นเจ้าของ สมบัติปัจจัยสี่ ไม่ขาดบกพร่อง ไม่ถูกกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋นให้เบื่อหน่าย ในการรวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ความเป็นอย่างอยู่ ของครูบาอาจารย์ นำให้ พวกเรา อดทน รวบรวม สมบัติปัจจัยสี่ เพื่อความสะดวก ความ เป็นปกติ ในการ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ให้มีทรัพย์สมบัติมากๆ ขนขวายอดทนรวบรวมทรัพย์สมบัติ มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีปกติ ทานศีลสมาธิ ที่ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อการรวบรวม ทรัพย์สมบัติ อย่างไม่เบื่อหน่าย หล่อเลี้ยงตัวเอง หล่อเลี้ยง ทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่ให้ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ พัฒนาปรับปรุง การรวบรวมทรัพย์สมบัติ เพิ่มมากขึ้นตลอด ปรับปรุงเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาเกิดเป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย มากขึ้นไปเรื่อยๆ หล่อเลี้ยงประคับประคอง ตัวเอง ผู้อื่น ให้มีสมบัติ มีทรัพย์มากเป็นเศรษฐี เป็นบรมเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติหล่อเลี้ยงตัวเอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ใน สภาวะที่เกิดขึ้น ของ ความเป็นยังอยู่ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด ที่เบียดเบียนเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอด เป็นโอกาส ให้ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ด้วยการทำหยดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกดึงดูดบอกเกิด จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นปกติ ของทานศีลสมาธิ ที่เป็นการละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุก ธรรม เพื่อพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เพื่อสร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียง ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รักษาปกติ ให้เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นปกติ อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำพวกเรา ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับ ครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจ้ะ